พบกับ Saber กษัตริย์แห่งอัศวินผู้ถือครองดาบ Excalibur ตัวละคร ห้า ดาวธาตุลมผ่านทำลายล้าง เมื่อกี้ผมสังเกตอยู่ทำไมนางถึงเอาแต่กินไม่หยุดเลยล่ะ คงเพราะอาหารของพีนาโคนี่น่าจะถูกปากเธอมากก็ได้ ใช่แล้ว ก็นะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องนี่นา <laughs> แต่อีกเหตุผลหนึ่งคือ ท้อง Saber มันเป็นหลุมดำต่างหาก แดกแม่งได้ทุกอย่าง แถมยังแดกได้เยอะโคตรๆ ขนาดมานั่งในร้านอาหารตั้งแต่ร้านเปิดตอนเช้า นั่งจนถึงตอนเที่ยง Saber ก็ยังนั่งแดกอยู่โดยยังไม่ได้ออกจากร้านไปไหนเลย ใครไม่รวยจริงระวังเลี้ยง Saber ไม่ไหวนะครับ การโจมตีปกติคือตีใส่ศัตรูโดนหนึ่งเป้าหมายด้วยดาบล่องหน skill ต่อสู้ Saber จะใช้ดาบโจมตีศัตรูโดนสามเป้าหมาย และได้รับ stat อย่างหนึ่งมา ชื่อแกนสั่นพ้อง เดี๋ยวอธิบายให้ต่อจากนี้นะว่ามันทำอะไรได้ พรสวรรค์คือเมื่อเข้าต่อสู้ Saber จะได้ stat แกนสั่นพ้องจำนวนหนึ่งมา ซึ่งประโยชน์ของ stat นี้คือ ช่วยฟื้นฟูพลังงานและเพิ่ม damage skill ตัวเอง ยิ่งสะสมได้เยอะ ยิ่งเพิ่มได้มากขึ้น วิธีได้รับ stat แกนสั่นพ้อง ก็จะมีกด skill ต่อสู้ตัวเอง และอีกวิธีหนึ่งคือ เพื่อนในทีมใช้ท่าไม้ตาย Saber ก็จะได้ stat แกนสั่นพ้องมา และถ้ามีแกนสั่นพ้องจำนวนหนึ่งที่มากพอจะฟื้นฟูพลังงานไม้ตายจนเต็ม Saber จะได้เร่ง action ตัวเองทันที ท่าไม้ตายเอกลักษณ์ประจำตัวนางเลย Saber จะชูดาบ Excalibur ฟาดใส่ศัตรูโดนทุกตัวในสนาม และทำให้การโจมตีปกติเป็นแบบเสริมพลัง ซึ่งการโจมตีปกติแบบเสริมพลัง จะทำ damage ใส่ศัตรูทั้งหมดในสนาม และจะได้ stat แกนสั่นพ้องเพิ่มมาด้วย skill เทคนิคก็ buff ตัวเองก่อนเข้าสู้ พอเข้าสู้แบบมี buff เทคนิค Saber จะได้แกนสั่นพ้องเพิ่มเติมด้วย โดยรวมถือว่าเล่นง่ายไม่ซับซ้อนนะ แต่ก็อย่าลืมเลี้ยงข้าวให้นางด้วยล่ะ